ผอ.ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริชวนน้องๆในวันเด็กแห่งชาติที่จะถึงนี้มาชมดอกทานตะวันบานพร้อมมีกิจกรรมสร้างสีสันมากมายเช่นการแจกว่าวให้เด็กๆสนุกสนานไปกับการอนุรักษ์สืบสานว่าวไทยซึ่งช่วงปีใหม่ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเข้าชมทุ่งทานตะวันจำนวนมาก เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2568 นางสาวกฤษณาธิวาตรี ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเปิดเผยถึงการจัดงานน้อมรำลึกวันก่อตั้งศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม 2567 ยาวถึง 5 มกราคม 2568 ขณะนี้ยังคงมีดอกทานตะวันเบ่งบานสวยงามสะพรั่งอยู่สามารถมาเที่ยวชมได้อีกยาวไปถึงช่วงวันเด็กแห่งชาติหรือวันเสาร์ที่ 11 มกราคมที่กำลังจะมาถึงนี้ได้อีกด้วย ภายในยังมีร้านค้าของดีจังหวัดราชบุรีที่จะนำสินค้าผลิตภัณฑ์ของดีในชุมชนต่างๆมาจำหน่ายแก่นักท่องเที่ยวด้วยอาทิข้าวตังของอำเภอบ้านโป่งผลิตภัณฑ์ผักปลอดสารของเกษตรกรเครือข่ายผลิตภัณฑ์สินค้าแปรรูปของฝากของที่ระลึกและนักท่องเที่ยวจะได้นั่งรถรางชมพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตบนพื้นที่ 869 ไร่ของโครงการท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายในทุ่งทานตะวันที่เหลืองอร่าม พร้อมเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกและปีนี้ยังมีการแจกว่าวไทยให้แก่เด็กๆฟรีเพื่อให้เด็กๆได้สนุกสนาน
แจ้งความจำนงใช่ไหม แจ้งความจำนง
เป็นทหารนะครับ
ครับโอเคตอนนี้คุณลุงเม่นมหาชัยนะครับถือ
พันตรีจำนง ตอนนี้ก็กำลังชุลมุนว่าไงลูก
นะครับ ใครที่ไม่รู้จักคุณเม่นมหาชัยคือคนนี้นะครับที่
นะครับ นี่ รายการ Super Hundred
Super Hundred ครับ
อู้นี่เขาเขียนสวยนะพี่ชาย
เป็น ฉายาว่าวสายที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็สูงที่สุดในโลกด้วยนะครับคนนี้ก็
เนี่ย โอ้ หนูเรียนชั้นไหนนะคะ
ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลเกี่ยวกับเรื่องการทำว่าวจุฬานะครับ
โอ้ย เขียนสวย
อย่างไรก็ตามจากการสอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ทราบว่ามีการจดสถิติข้อมูลนักท่องเที่ยวแต่ละวันที่เข้ามาเที่ยวชมทุ่งทานตะวันช่วงระหว่างวันที่ 26 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 ว่ามีนักท่องเที่ยวมาชมทุ่งทานตะวันวันละเกือบหมื่นคนโดยเฉพาะช่วงวันที่ 31 ถึง 1 มกราคมยอดจำนวนสถิติวันละกว่า 11,000 คนต่อวันซึ่งการปลูกดอกทานตะวันปีนี้ได้ผลดีมีการปลูก2ระยะลักษณะดอกใหญ่โตกว่าทุกปีประกอบกับยังมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นสบายในช่วงเช้า ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวถ่ายภาพสวยๆกันอย่างคึกคักวันเด็กแห่งชาติปีนี้จึงขอเชิญชวนผู้ปกครองสามารถพาบุตรหลานมาเที่ยวกันได้อย่างสะดวกสบาย
ค่ะการจัดงานวันน้อมรำลึกการก่อตั้งศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม 2567 นะคะ ยาวมาถึงวันนี้ 5 มกราคม 2568 นะคะในวันนี้นะคะดอกทานตะวันของเราก็ยังเบ่งบานนะคะสวยอยู่นะคะก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมได้ถึงช่วงวันเด็กของเราเสาร์นี้เลยนะคะวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 ที่จะถึงนี้นะคะก็เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะเด็กๆน้องๆหนูๆคุณแม่ผู้ปกครองนะคะก็สามารถที่จะพาเด็กๆเข้ามาเที่ยวชมนะคะทุ่งทานตะวันที่ศูนย์เขาชะงุ้มได้เลยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีสวนกล้วยไม้นะคะให้เที่ยวชมถ่ายภาพสวยๆกันนะคะแล้วก็ยังมีร้านค้านะคะของดีจังหวัดราชบุรีนะคะสามารถที่จะมาชมชิมชอบแชะในพื้นที่กันได้เลยนะคะ
คาดว่าทานตะวันนี่มันจะบานยาวนานไปถึงวันที่สักเท่าไหร่ได้คะ
ก็น่าจะยาวไปถึงช่วงวันเด็กเลยค่ะค่ะ
ตอนนี้ นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยเขาได้รับความสะดวกสบายยังไงบ้าง
ค่ะก็เราจะมีบริการเที่ยวชมศูนย์นะคะชมพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตนะคะโดยมีการบริการรถรางฟรีนะคะให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมศูนย์ค่ะ
อากาศที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยวันนี้อากาศเย็นสบายมากเลยนะคะลมดีมากอากาศเย็นๆสบายเดินสบายถ่ายรูป ไปกับสวนทุ่งทานตะวันของเรานะคะแล้วก็สวนไม้ดอกของเราค่ะอากาศดีมากเลยค่ะ
มาเวลา มาเนี่ยมีสินค้าอะไรที่ ได้รับความนิยมมาก
สินค้าที่ได้รับความนิยมนะคะก็จะมีสินค้าของดีเมืองราชบุรีนะคะก็จะมีข้าวตังนะคะของบ้านโป่งข้าวตังของเตาปูนนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรด้วยนะคะ